สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนบักแตงโมคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ มื้อเช้านี่ตำบลหนองอึ่งเฮาหนาวแฮงพี่น้อง 13 องศาครับ เมื่อเวลาตี 4 ตี 5 เนาะ หนาวแฮงครับพี่น้อง จนได้ลุกมาผิงไฟแล้ว เอ้า เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างมาเลาะเบิ่งบักแตงโมครับ บักแตงโมอายุ 1 เดือนกับ 13 วัน ว่าลูกมันสิใหญ่ส่ำใดเนาะ มาเบิ่งครับผม บักแตงโมอายุ 1 เดือนกับ 13 วันครับนี่ ลูกนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณส่ำกำปั้นเลยพี่น้อง บางลูกก็ประมาณนี้ครับ นะ ลูกน้อยลูกใหญ่ครับ แต่ว่ามันโดนลมพี่น้อง ลมแฮงโพด ลม โอ้ เป็นอาทิตย์เลย ลมโดนโพดนะ บักแตงโมเลยบ่ค่อยสดชื่นปานใด <laughs> ลมแฮงคักครับ พุ้น ลูกมันอยู่ในตอเฟียงพุ้น อยู่ในป่าเฟียงครับนี่ หลบนกเอี้ยง หลบอีกาครับ อยู่จั่งซี้ละ ให้มันอยู่จั่งซี้ละ นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ บักแตงโมครับ อีกประมาณสัก 2 หรือ 3 อาทิตย์ครับ ประมาณสิ้นเดือนนี้ละ ก็จะได้กินครับผม จะได้ลิ้มรสว่า รสชาติมันสิหวานส่ำใดเนาะ <laughs> ประมาณสิ้นเดือน หรือต้นเดือนกุมภาครับ ก็สิสุกแล้วพี่น้อง อายุเขาก็สิประมาณ 2 เดือนกว่าๆ ครับ เนาะ 70 ถึง 75 วัน เพราะว่าเฮาบ่ได้หดน้ำเด้ บักแตงโมมันสิช้ากว่าซุมที่เขาหดน้ำแหมพี่น้อง ซุมที่เพิ่นหดน้ำน่ะ มันก็สิประมาณ 60 มื้อ 60 มื้อนี่ก็คือสุกเลยครับ 60 มื้อ เขานับมื้อได้เลย คันซุมเพิ่นหดน้ำนะ แต่เฮานี่เฮาบ่ได้หดน้ำเนาะ นี่ ก็ประมาณนี้ครับนี่ บักแตงโม ประมาณนี้ครับ ต้นบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง แต่ว่าลูกหลายอยู่ บักแตงโมก็ได้ ต้องเอาเฟียงรองไว้หน่อยหนึ่งครับ เอาเฟียงรองไว้ก่อน เอาเฟียงรองไว้แน่ เอาปกไว้แน่ครับ เพราะว่าอีกาเนาะ ย้านอีกามันมาจิกแหม นี่ เห็นบ่พี่น้องนั่น นอน โอ้ ออกลูกหลายอยู่ครับ ถือว่าออกลูกหลายอยู่เด้อ นี่ นี่ก็ใหญ่เติบแล้วครับนี่ ต้องเอาเฟียงปกไว้สิครับนี่ เฟียงปกไว้ที่นี่เนาะ <laughs> ปกไว้ ป้องกัน ป้องกันอีกา นกเอี้ยงมาเจาะครับ นั่น ตัวนี้ก็ใหญ่เติบอยู่ บางลูกก็ใหญ่ บางลูกก็น้อย ปนกันครับ นั่น บักแตงโมเนาะ ก็ถือว่าออกติดลูกทุกเครือล่ะพี่น้อง ติดทุกเครือครับ ลูกโคโลอยู่ที่ละนี่ โอ้ย เอา นั่น ถือว่าลูกหลายอยู่พี่น้อง ติดลูกหลายอยู่ครับ นั่น แต่ว่าบ่ค่อยงามปานใดดอก แตงโม ปีนี้บ่ค่อยงามปานใด มันลมโพดแล้ว น้ำหมอกบ่ค่อยมีครับ น้ำหมอก นั่น ตัวนี้ก็ใหญ่เติบอยู่ นี่ โอ้ ลูกนี่ใหญ่แฮงพี่น้องนี่ นั่น ใหญ่อยู่ครับ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ ปิดไว้ โอ้ นี่ก็ลูกนี่ นี่ลูกนี่ มาเบิ่งแถวนี้ครับ มีสู่ ก็ว่าติดลูกทุกเครือละไป ลูกตะเปาะตะแปะ ลูกน้อย ลูกใหญ่แน่เลยครับนี่ แตงโมเนาะ เข้าท่าอยู่พี่น้อง ผมเฮ็ดหุ่นไล่กาไว้ครับ หุ่นตัวนี้เนาะ เวลาลมมามันก็โยกย้ายส่ายสะโพกไปตามสายลมนี่ เห็นบ่นี่ นกเอี้ยงอีกาบ่คานเข้าใกล้เลยพี่น้อง มันย้านบ่ มันนึกว่าคนบ่ เข้าท่าอยู่เลยครับพี่น้อง เข้าท่าอยู่ครับ หุ่นไล่กา หุ่นไล่กาที่ไม่มีกระดูกนะ <laughs> ผมเอาเชือกแขวนไว้ครับเนี่ย เชือกผูกใส่ตรงหมวกเนาะ แล้วก็แขวนใส่เสา แล้วก็ข้างหนึ่งก็มัดใส่อันนั้นไว้ครับ มัดใส่เสาไว้เนาะ เข้าท่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านไหนที่ปลูกแตงโมเนาะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ลองนำสูตรนี้ไปใส่เบิ่งครับผม ถือว่าได้ผลดีครับ นกเอี้ยงอีกา เพราะว่าตั้งแต่ผมไปเฮ็ดหุ่นมาเนาะ บ่เห็นฮอยนกเอี้ยงเจาะเลยพี่น้อง ก่อนหน้านั้น ก่อนที่ผมจะเฮ็ดหุ่นน่ะมันเจาะอยู่เด้ มันเริ่มเจาะ วันนี้ผมก็เลยมาเฮ็ดหุ่นไว้ครับ เฮ็ดหุ่นตัวนี้ไว้เนาะ แล้วก็แขวนซีดีนำแน่น่ะ เห็นบ่ ซีดี แขวนซีดีไว้อยู่ ปรากฏว่าบ่เห็นฮอยนกเอี้ยงมาเจาะเลย เจาะบักแตงโมอีกเลยแหม ลูกน้อยลูกใหญ่ก็ยังคือเก่า ถือว่าสุดยอดแฮง ก็ติดลูกหลายอยู่พี่น้อง ปีนี้ก็ถือว่าติดลูกหลายอยู่ครับ แต่ว่าลูกมันบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอก มันอันนั้นแหม มันลมคักโพด ลมคักแล้วมันนี่ก็เฮ็ดให้ มันลมคักโพดพี่น้อง ลมแฮงแล้วก็เฮ็ดบักแตงโมมันบ่สดชื่น น้ำหมอกก็บ่มีครับ แต่ว่าติดลูกแล้ว ติดลูกทุกเครือ นั่น ติดทุกเครือครับ ลูกแตงโม ลูกหลายแฮง จนได้เก็บออกแล้วไป นี่ ตัวนี้ก็นี่ เห็นบ่นี่ สองลูกก็มีนี่ หลายโพด เอ้ย ต้องเอาเฟืองรองไว้ คันบ่เฟืองรองก็ คันเฮาบ่เอาเฟืองรองพี่น้อง มันอันนั้นแหม เสี้ยนดินมันเจาะครับ เจาะลูกบักแตงโม แล้วเฮ็ดบักแตงโมมันเสียหายแหม นี่ เฮาต้องเอาเฟืองรองไว้จังซี่ครับนี่ รองบ่ให้มันสัมผัสกับพื้นดินแหม มันก็สิปลอดภัยครับนี่ เห็นบ่ ลูกนี่ก็โคโลอยู่นี่ ปกไว้หน่อยนึง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งลูกนี้ดู นี่ ลูกนี้อยู่ในตอ อยู่ในนั่นเลย นั่น อยู่ในป่าเฟียงเลยตัวนี้ <laughs> เออ เข้าท่าเว้ย เข้าท่า เข้าท่า นั่น มีแต่บักแตงโม มีแต่ลูกบักแตงโมพี่น้องน่ะ เห็นบ่ นี่ก็แม่น นั่น ลูกบักแตงโมครับ ดก ปีนี้ดกอยู่ ปีนี้ถือว่าดกอยู่ มื้อนี้ก็ เอา ทักทายพี่น้องส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ